เราอยู่ที่ปราสาทนครวัด สิงห์ที่อยู่ด้านขวาอันนี้เป็นสิงห์ตัวเมียนะครับส่วนด้านทางด้านซ้ายมือก็เป็นสิงห์ตัวผู้ ขณะนี้ก็กำลังมีการบูรณะ จะทำเศียรพญานาคใหม่ ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น วันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ สะพานด้านที่เราเห็นด้านนี้ยังไม่ได้บูรณะครับทางด้านซ้ายมือครับส่วนทางด้านขวามือนี่บูรณะเสร็จแล้ว แล้วก็มีผู้คนเดินอยู่ทางฝั่งขวา สำหรับนครวัดนี่ก็หันหน้าไปทางท่านทางด้านทิศตะวันตก ครับก็เป็นถือว่าเป็นสุสาน ที่สร้างโดยพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ปราสาทหลังนี้สร้างหลัง ปราสาทบันเตยสไตรครับ ปราสาทที่เห็นนี่ยังไม่ใช่ตัว องค์ประธานนะครับ เป็นทางเข้า คือประตูแรก ก่อนที่จะเข้าไปปราสาท ทางด้านซ้ายมือก็มี มีปราสาท ที่ทำเป็นแบบ ห้องต่างๆมีความยาวมากทั้งซ้ายและขวา มีรูปนางอัปสรอยู่ ในบริเวณผนังมีความสวยงามมาก นางอัปสรหรือนางอัปสรา บริเวณผนังก็จะมีรูปนางอัปสร จำนวนมาก จากประตูที่หนึ่ง เรามองเข้าไปก็จะเห็นตัวปราสาท ระหว่างทางเดินก็จะมี พญานาค อยู่ทางด้านซ้ายและขวา ทางด้านซ้ายมือจะมีบรรณาลัย ซึ่งได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ มีการบูรณะใหม่ ซึ่งยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ส่วนที่บูรณะใหม่ส่วนนี้ก็ทำด้วยหินทราย ซึ่งต่อไปถ้า นานเข้าก็จะ กลมกลืนกับของเดิม ภาพสลักทางด้านซ้ายมือของ ตัวปราสาทสลักไว้ที่ผนัง ซึ่งเป็นเรื่องรามายณะ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนก็มีคนเข้ามาลูบคลำมาก เพราะฉะนั้นปัจจุบันก็เลยมีเชือกกั้น คือไม่ให้คนเข้าไปลูบ เพียงแต่ให้ดูภายนอก ซึ่งระยะห่างในประมาณสามฟุต
ចេញនិយាយថាមានកម្លាំងកម្លាំងទៅវាវាអត់យកកម្មករច្រើនហើយ។
Está poniendo el tío.
ยมทูต
ยมทูตเออที่เปิ้นเปิ้นเปิ้นเอาพัด
แสดงว่ามันก็เมื่อก่อนเขาก็สั่งสอนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
มีหมดแล้ว
ใครทำผิดทำถูกอะไรแบบนี้เขาก็สลับ
คนที่ได้ขึ้นสวรรค์มันมีข้าทาสบริวารแดง
เตือนให้เรารู้ว่า ทำผิดเนี่ยต้อง
เขาบูรณะดีที่ประเทศไทยนะ บูรณะแล้วก็มันก็เข้ากับของเก่าได้ที่ประเทศไทยบางทีไปอะไรให้มันสวยมันไม่มันเลยเออเขาต้องตรวจ เพราะว่ามันขึ้นทะเบียนแล้วเนาะ
ถ้าหากว่าอยากจะบูรณะตรงไหน
ต้องขออนุญาต
ภาพนี้เป็นการแกะการเกษียณสมุทร ทางด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นพวกยักษ์ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหัวของพญานาคศีรษะพญานาค ส่วนเทวดานี่ก็อยู่ทางด้านหาง เพราะฉะนั้นไม่มีการกวนเกษียณสมุทร ฝ่ายยักษ์ก็โดนพิษของพญานาค ก็ ถึงแก่กรรม อันนี้เป็นตัวอักษรที่ แกะสลักไว้บนผนัง ในผนัง ด้านหลัง ของตัวปราสาทอธิบายการก่อสร้าง ว่ามีการก่อสร้างมาอย่างไรบ้าง เป็นตัวอักษรของโบราณ ภาพแกะสลักนี้จะมี ทั้งรอบ ตัวปราสาท รอบทิศทั้งด้านหลัง ด้านข้าง และก็ด้านหน้าที่เห็นอยู่นี้เป็นด้านหลังนะครับ ทางด้านขวาของตัวปราสาทผนัง บริเวณผนังก็มีภาพแกะสลัก เช่นเดียวกัน ภาพพระนารายณ์ทรงครุฑ ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวัน อยู่ทางด้านขวาของตัวปราสาทคือด้านทางด้านทิศเหนือ ของตัวปราสาท ปราสาทนครวัดหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตก ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็น ภาพแกะสลัก ทางด้านทิศเหนือ
La couleur, comme l'envie végétale par la couleur rouge. Après la couleur rouge, c'est la couleur noire. Après le rouge, c'est le rouge. Donc changer la couleur comme vous dites. Là, c'est la bataille à la fin de
สระน้ำบริเวณรอบ ปราสาทนครวัด